สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองคำก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกหก ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจากความเป็นไปได้ที่เพิ่มมากขึ้นต่อแนวโน้มการยุติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟด หลังการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อทั้งดัชนี ซี พี ไอ ดัชนี พี พี ไอ ที่ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์รวมถึงจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ที่ออกมาเพิ่มขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ สาม เดือน ตลาดจึงประเมินว่าธนาคารกลางสหรัฐไม่มีความจำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหลังจากนี้และทิศทางการชะลอตัวดังกล่าวเพิ่มโอกาสให้เศรษฐกิจสหรัฐเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มมากขึ้น จึงเพิ่มน้ำหนักต่อการคาดการณ์ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอย่างรุนแรงในปี สองพันยี่สิบสี่ หนุนแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ขณะที่ตลาดนะคะจับตาถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดเพิ่มเติมเพื่อประเมินแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในระยะถัดไป ภาพรวมเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างมากในรอบ สาม เดือน โดยระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบห้าจุดศูนย์สองศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุดสองแปดศูนย์ บาท ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ และ สองพันสิบ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันยี่สิบ ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกหก อ้างอิงราคาของวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำมากถึง หก ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ หก เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกหก ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นสามพัน บาท ขายออก สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบสอง บาท แปด สตางค์ ขายออก สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ สิบเจ็ด ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าสิบ บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ